อใจยังหยิ่นพอใจยัง
เขินแล้ว ไม่ไม่ใช่กระจกไอ้ว่า
พอยัง ยังไม่พอ
ยังไม่พอไอ้
ต้องน่ารักกว่านี้
เอ้ยแบบไหนถึงจะพอไหนทำโชว์ด้วย
ไม่ผม ไม่ได้แพ้ ผมไม่ได้แพ้
เร็วยังไง ใกล้กว่านี้หรือเปล่าต้องใกล้กว่านี้หรือเปล่า พอไหม พอไหม
ผมไปยื่นด้วยทำไม
พอไหม
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
อ้าวทำไมพอง่ายจังอ่ะ
อ๋อ
อีกขออีกท่าหนึ่งขออีกท่าหนึ่งถือว่าเป็นแบบพิเศษสำหรับแฟนๆ
เธอก็โอบเขาไปเลยสิในเมื่อให้มันง่ายอย่างนี้
เออ อ้า อ้า อ้า
ให้กันแบบนี้แหละ
เออ
เดี๋ยวนี้เราให้กันแบบนี้
ไม่ ให้อย่างนี้ไม่ได้ต้องอ้อม
พอใจยังหยิ่นพอใจยัง
พอใจพอใจแล้ว
พอใจปรบมือจ้า สนุกสนานมากๆเลยนะครับและนี่คือเกมแรก